แฟนประจำเลยนะคะจากสปป.ลาวของเราเนี่ยนะคะคุณคิเลนนะคะถามว่า ทักทายมาก่อนเลยค่ะสบายดีผมอายุ49แฟน46ห่างกัน3ปีนะคะมีลูกมาแล้ว4คนลูกล่าก็คือลูกคนเล็กเนาะอายุ12ปี แล้วไม่ได้คุมกำเนิดแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์มีลูกได้อีกไหม เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ1กระปุก520 บาทลดเหลือ490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้3กล่องลดเหลือ 1,000 บาทสั่งซื้อได้ทุกช่องทางโทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
อ๋อถ้าเกิน10ปีแล้วโอกาสที่ท้องจะต่ำแล้วค่ะก็คือว่าถ้าท้องนี่จะท้องติดๆกันไปอะนะคะถ้าเกิน10ปีขึ้นไปก็แสดงว่ามันมีถ้าไม่ได้คุมกำเนิดอะนะคะ
อืม ค่ะ
ก็โอกาสท้องจะต่ำถามว่าโอกาสท้องมีไหมมีแต่น้อยนะคะ
อืม
ฝ่ายหญิง46ใช่ไหมคะ
ค่ะ ฝ่ายหญิง46
ค่ะ ดังนั้นถ้าไม่อยากมีลูกอาจจะต้องคุมกำเนิดเหมือนกันนะคะบางทีจะไม่ท้องเด็กแล้วน้องต่างบางทีไปท้องไข่ปลาอุกนะคะ
อ๋อ
ท้องเด็กที่ไม่ปกติเป็นต้น นะคะ46แล้วก็มีลูกไปแล้ว4คนถึงแม้จะมีลูกไม่น่าจะมีลูกและโอกาสน้อยเนื่องจากมีลูกคนเล็ก10กว่าปี
ค่ะ
ก็แนะนำให้คุมกำเนิดนะคะถ้าไม่รู้จะคุมอย่างไรก็ปรึกษาแพทย์ดูนะคะก็แพทย์ที่สปป.ลาวก็เก่งกันนะคะก็ปรึกษาได้นะคะ
อืม อืม ค่ะอ่ะ ลูกให้ข้อมูลเพิ่มเติมลูกคนแรก26ปีค่ะคุณหมอคนลูกล่าเนี่ย12โอกาสน้อยเหมือนที่คุณหมอว่าแต่ถ้าอยากจะเอาเพื่อความชัวร์เนี่ยก็ต้องปรึกษาคุณหมอใกล้บ้านว่าจะคุมวิธีไหนดีนะคะ เรากำลังเป็นห่วงเรื่องการตั้งครรภ์ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อคุณแม่เนาะคุณหมอเนาะ ถ้ามันเกิดขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นอันตรายต่อลูกด้วยเพราะลูกอาจจะไม่แข็งแรงนะคะตรงนี้เนี่ยการคุมกำเนิดก็เป็นหัวใจนะคะโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยนะคะถ้าเราไม่พร้อมคือจะบริสังเกตว่าตอนนี้ท้องกันเยอะมากน้องต่าง
อืม ค่ะ
จะบริเจอคนท้องไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะอาจจะเพราะปัจจัยข้อหนึ่งก็คือช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้คุมกำเนิด
อืม ค่ะ
นะคะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องของโควิดกลัวโควิดนะตังไม่ได้คุมเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะต้อง
<laughs> ทำไมคะ เพราะอะไรคะ
นั่งเรียนออนไลน์กับลูก
<laughs>
มีคนมาบ่นไม่เว้นแต่ละวันเลยลูกป.1 เขาไม่นั่งอยู่กับที่เราต้องเรียนแทนลูกป.6
ค่ะ อ๋อ
ก็ไม่สนใจกลายเป็นว่าย่าต้องนั่งเรียนและย่าบอกย่าไม่เข้าใจเลยย่าตอบได้ย่ากลัวลูกสอบตก
<laughs>
กลายเป็นตอนนี้ทั้งย่าทั้งยายทั้งแม่นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ออกจากบ้านเพื่อเรียนออนไลน์ส่วนคุณแม่เนี่ยไม่ได้คุมกำเนิดเพราะว่าออกไม่ได้เลยค่ะคุณหมอเพราะต้องตั้งใจเรียนไม่งั้นลูกจะสอบตกอ้าว
เรียนออนไลน์ อื ม <laughs>
ตกลงกันเป็นยังไงไม่รู้นี่เป็นเรื่องบ่นทั้งทุกวันนะคะจะไปฟังแล้วขำๆว่าตกลงตอนนี้กลายเป็นย่ายายและแม่ทบทวนความรู้ป.6
ค่ะ
กัน
ค่ะ
ดังนั้นสรุปว่าช่วงโควิดเนี่ยก็ยังไงก็ตามก็คุมกำเนิดนะคะ
<chuckles> อืม
ถ้าเรายังไม่ได้ประสงค์จะมีลูกนะคะ แล้วก็ก่อนจะปล่อยให้มีลูกก็ฉีดวัคซีนก่อนนะคะตอนนี้กลายเป็นเรื่องที่อันตรายเพราะพูดตั้งแต่ต้นชั่วโมงไปแล้วนะคะว่า
อืม ค่ะค่ะ
อันตรายสูงค่ะ แล้วก็ตายพร้อมลูกนะคะ
ค่ะ
40% ลูกก็อาจจะรอด
อืม
60% นะคะ แต่อาจจะไม่แข็งแรงนะคะ ตอนนี้ก็
ค่ะ
เป็นเรื่องที่คุณแม่ที่พร้อมจะตั้งครรภ์ก็พิจารณานะคะ